ถ้าโฟมล้างหน้าที่เราใช้อยู่แล้วหลังล้างรู้สึกว่าแห้งเอียดทันทีเนี่ยให้หยุดใช้เลย เพราะฉะนั้นการเลือกโฟมล้างหน้าเนี่ยมีความสำคัญต่อปราการผิว อย่างเช่นของ Eucerin เนี่ยคนที่เป็นสิวผิวมันเนี่ยจะเหมาะกับตัว Eucerin Pro Acne Solution Cleansing Gel สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว ช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนสิวมันเริ่มขึ้นนะตามหน้าหรือว่าตามตัวสำคัญสุดแนะนำง่ายๆหลังเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยกลับมาแล้วเราควรรีบอาบน้ำนะครับทำความสะอาดผิวหน้าด้วยโฟมล้างหน้าที่อ่อนโยนต่อผิว แล้วก็ทำความสะอาดผิวตัวทันทีอย่าปล่อยให้หมักหมมซึ่งอาจจะทำให้เกิดสิวได้ แต่รู้ไหมครับว่าการล้างหน้าที่เหมือนเป็นขั้นตอนง่ายๆที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยถ้าเกิดเราล้างผิดวิธี อาจจะเป็นการทำร้ายปราการผิวโดยไม่รู้ตัว แต่ฟังแบบนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าจะบอกว่าเราไม่ควรล้างหน้านะครับเพราะการล้างหน้าเนี่ยจริงๆมีประโยชน์เยอะมากไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดผิวจากคราบมันฝุ่นละอองเชื้อโรคนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า และยังเป็นการเตรียมผิวก่อนขั้นตอนการบำรุงอีกด้วย แต่อย่างที่บอกไปว่าการล้างหน้าที่มันดูเป็นขั้นตอนง่ายๆเนี่ยแค่เราล้างหน้าให้ถูกวิธีล้างถูกต้องจะช่วยให้ผิวเราดีขึ้นลดปัญหาผิวของเราลงได้อย่างไม่น่าเชื่อ แต่ในทางตรงข้ามถ้าเกิดเราล้างหน้าผิดวิธีเนี่ยมันจะเป็นการทำร้ายปราการผิวทำให้ผิวแห้งแดงลอก อาจจะมีผื่นหรือว่ากระตุ้นสิวได้ และถ้าเกิดใครยังล้างหน้าสามอย่างนี้อยู่นะครับให้หยุดเลยนะเพราะว่ามันเป็นการทำร้ายปราการผิวโดยที่เราไม่รู้ตัวหนึ่งเลยคือใช้สบู่ล้างหน้าเป็นกันไหมครับบางทีเรามีสบู่ก้อนเดียวเนี่ยล้างมันทั้งผิวตัวผิวหน้าเลยแต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วการทำแบบนี้เนี่ยเป็นการทำลายผิวหน้าอย่างรุนแรงเลยนะเพราะว่าสบู่เนี่ยมันทำความสะอาดผิวได้ดีเกินไปคือมันเอาออกทั้งคราบมันสิ่งสกปรกแต่ยังเอาไขมันกับโปรตีนตัวดีที่คอยให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราเนี่ยออกไปด้วยหลายคนเนี่ยจะชอบ feeling หลังล้างหน้าด้วยสบู่นะครับเพราะรู้สึกว่ามันแห้งตึงมันแห้งแบบสะอาดแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวบอกว่าผิวเราเนี่ยแห้งจนเกินไปนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือสบู่เนี่ยมีความเป็นด่างไม่เหมาะกับสภาพความเป็นกรดด่างของผิวเราเพราะฉะนั้นในข้อหนึ่งให้ปรับเลยนะครับให้มาใช้โฟมล้างหน้าที่อ่อนโยนต่อผิวมี พี เอช ใกล้เคียงผิวบางอันเขาจะเขียนเลยว่า พี เอช balance ประมาณ สี่จุดห้า ถึง หกจุดห้า สองเลยคือคนที่ชอบล้างหน้าบ่อยๆหลายคนจะรู้สึกว่าพอร้อนๆเนี่ยเราต้องล้างหน้าบ่อยๆเพราะว่ายิ่งล้างหน้าจะยิ่งสะอาดเหมือนเดิมเลยครับล้างบ่อยๆรู้สึกว่าผิวแห้งเพราะจริงๆแล้วการล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าเนี่ยตัวมันเองแม้จะไม่มีสบู่ก็สามารถชะล้างพวก natural moisturizing factor หรือว่าสารที่ให้ความชุ่มชื้นผิวตามธรรมชาติออกไปได้เพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจเลยว่าคนที่ล้างหน้าบ่อยๆเนี่ยน่าจะยิ่งแห้งวิธีที่ถูกต้องก็คือเราล้างหน้าเพียงวันละสองครั้งเช้าเย็นก็เพียงพอ สาม ความรู้สึกหลังล้างทันทีเนี่ยรู้สึกว่าผิวแห้งเอียดผิวตึงเนี่ยคือดีคือสะอาดอันนี้นี่เป็นความเข้าใจที่ผิดเลยนะครับว่าโฟมล้างหน้าที่หลังล้างแล้วแห้งเอียดหรือว่าแห้งตึงเนี่ยคือมันเอาคราบมันออกไปจนหมดเลยผิวนี่สะอาดกริบเลยแต่จริงๆแล้วไม่ถูกต้องอย่างที่บอกไป feeling นี้เนี่ยเป็นตัวบอกว่าผิวเราเนี่ยแห้งเกินไปนะครับถ้าโฟมล้างหน้าที่เราใช้อยู่แล้วหลังล้างรู้สึกว่าแห้งเอียดทันทีเนี่ยให้หยุดใช้เลยโฟมล้างหน้าในอุดมคติที่ดีต่อผิวเลยคือต้องทำความสะอาดผิวได้ดีแต่ในขณะเดียวกันต้องไม่เอาไขมันหรือว่าโปรตีนตัวดีที่ให้ความชุ่มชื้นผิวออกไปจนหมดจนหลังล้างเนี่ยเรารู้สึกว่าผิวแห้งเอียดเพราะฉะนั้นการเลือกโฟมล้างหน้าเนี่ยมีความสำคัญต่อปราการผิวอย่างที่บอกไปว่าการล้างหน้าผิดวิธีเนี่ยจะทำให้ปราการผิวเสียสมดุลผิวแห้งแล้วก็กระตุ้นสิวได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าปราการผิวแข็งแรงมันจะช่วยหนึ่งเลยคือให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นลดการเสียน้ำทางผิว สองเลยคือเป็นปราการที่คอยปกป้องเราจากเชื้อโรคสิ่งสกปรกหรือว่าสารเคมี คราวนี้วิธีการเลือกโฟมล้างหน้าให้เหมาะสมต่อผิวเนี่ยมีสี่ข้อง่ายๆหนึ่งเลยคือเป็นโฟมล้างหน้าที่อ่อนโยนต่อผิวสองคือหลังล้างเนี่ยไม่เอาโปรตีนหรือว่าไขมันตัวดีที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวออกไปจนหมดจนหลังล้างเรารู้สึกว่าแห้งเอียดสามมี พี เอช balance ใกล้เคียงกับผิวเราหรือว่า พี เอช สี่จุดห้า ถึง หกจุดห้า สี่ อย่างที่บอกไปว่าหลังล้างหน้าเนี่ยต้องไม่มีความรู้สึกว่าผิวแห้งเอียดพอเลือกโฟมล้างหน้าตามสี่ checklist ที่ให้ไปแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ให้เลือกตามสภาพผิวของเราอย่างเช่นของ Eucerin เนี่ยคนที่เป็นสิวผิวมันเนี่ยจะเหมาะกับตัว Eucerin Pro Acne Solution Cleansing Gel ตัวนี้นี่เป็นเจลล้างหน้าสำหรับคนเป็นสิวผิวมันอย่างที่บอกไปทำความสะอาดผิวได้ล้ำลึกแล้วก็ยังมี บี เอช เอ ช่วยลดสิวไม่ทำร้ายปราการผิวมี หกเปอร์เซ็นต์ amphotericin ทำความสะอาดอย่างอ่อนโยนรักษาสมดุลปราการผิว salicylic acid ซึมเข้าสู่รูขุมขนสลายสิ่งอุดตันผลัดเซลล์ผิวลดสิวโพรพิลีนไกลคอลตัวนี้เนี่ยเป็นสาร humectant คอยดึงน้ำเข้าผิวช่วยให้ผิวชุ่มชื้นเนื้อเนี่ยเป็นเจลใสไม่มีกลิ่น พี เอช balance รักษาสมดุลผิวไม่แห้งเอียดหลังล้างตัวนี้ใช้ร่วมกับยาสิวได้ด้วยที่สำคัญคือไม่มีส่วนผสมของสบู่ เอส แอล เอส หรือว่าน้ำหอมวิธีการล้างหน้าก็เหมือนอย่างที่แนะนำไปว่าแนะนำให้ล้างหน้าวันละสองครั้งเช้าเย็นตัวนี้เนี่ย non comedogenic แล้วก็ non acnegenic นะครับ Eucerin เนี่ยยังมีโฟมล้างหน้าอีกตัวนะครับสำหรับทุกสภาพผิวหรือว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายก็จะเป็นตัว Eucerin Ultra Sensitive Hyaluron Cleansing Gel อย่างที่บอกไปว่าสำหรับทุกสภาพผิวและผิวแพ้ง่ายทำความสะอาดล้ำลึกเติมความชุ่มชื้นให้ผิวหลังล้างหน้าไม่ทำร้ายปราการผิวสารทำความสะอาดเนี่ยมี coco betaine coco glucoside ล้างคราบมันส่วนเกินสิ่งสกปรกและเครื่องสำอางมีสารให้ความชุ่มชื้นอย่างเช่นไฮยาลูรอนกลีเซอรินเติมน้ำให้ผิวชดเชยความชุ่มชื้นที่เสียไปมี alpha glyceryl glucoside เปิดประตูน้ำในเซลล์ให้ผิวชุ่มชื้นตัวนี้เหมือนกันเลยเนื้อเจลใสมีฟองหอมปากหอมคอ พี เอช balance รักษาสมดุลผิวผิวไม่แห้งเอียดไม่มีสบู่ เอส แอล เอส แล้วก็น้ำหอมวิธีใช้แนะนำล้างหน้าวันละสองครั้งเช้าเย็นฟังถึงตรงนี้แล้วถ้าเกิดใครยังล้างหน้าสามแบบที่บอกไปอยู่เนี่ยให้หยุดเลยนะครับแล้วลองใช้ checklist สี่ข้อเลือกโฟมล้างหน้าที่เหมาะกับผิวเราแล้วก็เลือกตามสภาพผิวลองปรับดูแล้วจะตกใจว่าแค่เราล้างหน้าถูกวิธีที่เหมือนเป็นขั้นตอนง่ายๆเนี่ยผิวเราก็ดีขึ้นได้เลยสุดท้ายใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เวลาที่มีคลิปใหม่ๆจะได้มี notification แจ้งเตือนไปนะบ๊ายบาย